ผมสวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีนะฮะ ตัวนี้เป็นลูกสาวแอนดารูนะฮะเป็นลูกสาวแอนดารูนะครับอายุเข้า11เดือนนะฮะอายุ10เดือนกว่าแล้วนะครับ ความสูงอยู่ที่1.25 เมตรนะครับ เลือด 93.75% นะครับ ดูด้านท้ายนะครับ นี่ด้านท้ายนะครับ ก็ตัวนี้เป็นวัวทำเขานะครับทำเขานะครับเขาก็ใกล้จะร่อนแล้วนะครับใกล้จะร่อนแล้วนะครับ เขาใกล้จะร่อนแล้วนะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็ตัวนี้เปิดในราคานะครับ 60,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้เปิดในราคา 60,000 กว่าบาทนะครับ ลูกสาวแอนดารูอายุเข้า11เดือน นะครับ เลือด 93.75% นะครับ ตัวนี้นะครับก็ เป็นวัวทำเขานะครับ ก็เดี๋ยวใครซื้อก็เดี๋ยวผมก็จะมีสเปรย์นะครับไว้ฉีดพ่นกันแมลงวันตอม ไปให้นะครับแค่พ่นสเปรย์ตัวนี้เข้าไปนะครับผมจะแถมไปให้นะครับ โอเคครับผมตัวนี้เป็นลูกสาวแอนดารูเลือด 93.75% นะครับ ก็ ฝากกดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ